สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผม VOG-su พร้อมกับการรีวิวสัตว์เลี้ยง Imperial Sky Dragon นะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงที่โคตรตึงเลยนะครับ ราคาก็คือแพงกว่ารถขับ A หนึ่งคันในของรถขับ A Meta เดี๋ยวเราไป สุ่มกันเลยดีกว่า แม่ฮะแม่ฮะผมอยากได้มังกรอ่ะ จับมาให้หน่อยครับ ได้เลยลูก เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแม่เอามาให้นะลูก อืมงั้นเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ผมมีในของตัวรูปแก้วอยู่แล้วหนึ่งร้อยสี่สิบรูปแก้วนะครับ ส่วนเพชรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เพชร ดูว่าเราจะใช้ทั้งหมดกี่พันเพชรนะ สุ่มด้วยการ ครั้งเดียวกันก่อนนะฮะ แล้วค่อย เก้าสิบ ลูกแก้วนะครับ หมุน ห้าสิบ ครั้ง ดูว่า โอ้โห รอบเดียวคงเซ็ต โอ้โห หวานเจี๊ยบ ต้องอย่างนี้ครับโอ้ยชุดสวยอะแฟชั่นสวยนะ โอ้ยผมตกใจดิว่ามันค้างที่ไหนได้ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ครบเซฟครับ มา อ้าว ซื้อกันก่อนนะครับ ซื้อก่อนเลยนะฮะ เพชรซื้ออีก ห้าพัน เพชรนะครับ ได้ในของลูกแก้วมาอีก ห้าร้อยสี่สิบแปด นะฮะ ซูมต่อ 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 เอาต่อ ไอ้ ยัง มาอ่ะ มันยังไม่ได้ อืม อืมเข็มปรีเลย ซื้ออีกสองครั้งนะ ซูมต่อ ซูมต่อ ได้ยังอ่ะ ยังไม่ได้ ครั้งสุดท้ายได้ ได้อ้าวไม่ใช่ อ้าว ต่อครับต่อ โห โห อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โห ว่าซื้อเลยเก้าสิบครั้ง work กว่า ซื้อสิบแปด สิบแปดนี่มันไม่ work เลยเหรอเนาะ ไม่ work เลย อืม ไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้วนะ ไม่ใช่แล้วนะ ไม่ใช่แล้ว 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 เออ กว่าจะได้ครับ มา ได้แล้วฮะ ยังกำลังตีเลยนะ ไล่ไปเลยเสลียงดราก้อน อันนี้มันกรประเทศจีนครับ yes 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 มันกรประเทศจีนมาแล้วนะครับทุกคน มา โอ้โห มังกรนั้นแข็งครับ มังกรนั้นแข็งครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งที่เป็นมังกร อันนั้นเขาเรียกว่าปักมังกรฝรั่งเศสหรือว่ามังกรอ่าอเมริกา เออเออเออนั่นแหละ นั่นแหละ ฝั่งยุโรปอะครับ ได้แล้วครับ มา เรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่าผมหมดทั้งหมดประมาณกี่เพชร ผมส่งไปทั้งหมดอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย เพชรด้วยประมาณนะครับ ตีประมาณนะ เก้าพันหกร้อย เพชรที่ผมเสียไปนะ อุ้ยไม่ถึง หนึ่งหมื่น เพชรนะครับ โอ้ย ดี <laughs> เดี๋ยวเราไปดู skill สัตว์เลี้ยงกัน ได้แล้ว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  มันกรของผม มา โอ้โห อันไหนก็มันกรอันนี้ก็มันเกืออันนี้เขาเรียกว่า ในของทางด้าน skill ว่าดีขนาดไหนกันบ้างนะครับ ในของสัตว์เลี้ยง Imperial Sky Dragon นะ ในของ skill ที่หนึ่งก็คงจะไม่พูดนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดในของ skill ที่สองแล้วก็ skill ที่สามกันเลยนะครับ มา skill ที่สองนะครับ การใช้ไนโตรทุกๆสี่ครั้งนะจะทำให้ความเร็วสูงสุดในของไนโตรบวกเป็น หกจุดแปด นะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ พลังไนโตรบวกเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา เก้า วินาทีนะ มีผลจะไนโตรในปัจจุบันนะครับ ก็เป็น skill สำหรับสาย racing นะครับ ส่วนของ sky อุ้ย ส่วนของ skill ที่สามนะครับ ก็ทุกครั้งที่คุณใช้ไนโตรนะครับ จะได้รับ M Tank เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับ ก็เป็น skill สำหรับสาย racing นะ แต่ถ้าถามว่า ตัวมังกรตัวนี้นะครับ กับตัวม้าตัวไหนดีกว่านะครับ ก็คง ดีกันคนละแบบเนาะ ตัวม้ามันเหมาะสำหรับสนามที่ดิดดริกเยอะๆนะครับ ส่วนในของตัวมังกรมันเหมาะสนามที่ใช้เนโตรเยอะๆ แต่ถ้าเรามีตัวม้าอยู่แล้วเราจำเป็นต้องเอาตัวมังกรไหม ถ้างบเราไม่พอก็ไม่จำเป็นนะ ถ้างบเราไม่พอไม่จำเป็นต้องเอา <coughs> ไม่จำเป็นต้องเอาตัวมังกรก็ได้นะ ถ้างบเราไม่พอนะครับ แต่ถ้างบเราเหลือก็จัดได้นะครับ จัดได้นะ เดี๋ยวเราไปทำการ test กันเลยดีกว่าเนาะ ก่อนที่เราจะไป test นะ ใครที่ได้มาแล้วและอยากจะขี่ มังกรประเทศจีนนะครับ ก็นี่เลยไก่ล่างได้ด้วย โอ้ยโคตรเท่ นี่ขี่ได้ด้วยนะ ตอนนี้นะครับทุกท่านสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่ามีกิจกรรมเนาะตอนนี้ก็มีกิจกรรมก็จะมีการแจกของด้วยนะครับทั้งในของตัว ล็อกอินนะครับรับชุดแฟชั่นนะครับล็อกอินจนกว่าจะครบเจ็ดวันนะในของภารกิจ หรือว่ากิจกรรมตรงนี้นะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเหมือนกันนะครับในของกิจกรรม สองพัน วันนะครับก็คือ สองพัน day นะ กิฟต์นะครับก็จะมีการ รับของก็คือล็อกอินนะครับแล้วก็ทำ quest ตามที่มันบอกนะฮะลง rank นะครับแล้วก็เล่นกิจกรรมวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มันมีระบุเอาไว้อยู่สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจก็อ่านได้นะครับ ก็มีกิจกรรมวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสี่ นะล็อกอินสองวันนะครับเข้าเส้นชัยสิบครั้งนะครับล็อกอินสามวันนะฮะล็อกอินสี่วันล็อกอินห้าวันนะครับ แล้วก็สะสมระยะทางก็คือเล่นเกมนั่นแหละนะครับก็เล่นเกมให้เข้าเส้นชัยนะ อันนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับก็อย่าลืมมาทำในของกิจกรรมในการรับคูปองหรือว่ารับของต่างๆเพื่อที่เราจะเอาไปสุ่มรถหรือว่าสุ่มสัตว์เลี้ยงได้นะ ก็ประมาณนี้เนาะในของกิจกรรมที่มันมาใหม่ล่าสุดนะครับก็คงไม่ได้ยากอะไรมากนะเนื่องจากเราได้ในของตัวสัตว์เลี้ยงมาแล้วเนาะเดี๋ยวเราเอาไปเล่นกันเลยสัตว์เลี้ยงก็เป็นสัตว์เลี้ยงมังกรนะครับส่วนรถก็จะเป็นไอโซ skin มังกรเหมือนกันนะชุดก็มังกรนะครับต้องเป็นมังกรทุกอย่างนะฮะมันถึงจะเท่นะฮะปะใช่ ผมหล่อสุดครับอันนี้มังกรผม สัตว์เลี้ยงก็มังกรฮะ รถก็มังกรครับชุดก็มันกือครับ ตึงฮะ มาในของสนามแอตแลนติส สัตว์เลี้ยงเราก็ หมอนะครับหมออยู่ตัวนี้หมอนะ แต่ตัวที่หมอกว่าตัวนี้ก็จะเป็นของตัวตัวม้านะฮะ ตัวม้านิงนะครับม้านิงมังกรนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวมังกร ตัวนี้เหมาะ เหมาะไม่เท่าในของตัวม้า ตัวม้าเหมาะกว่า ส่วนถ้าเป็นสนามซิตี้สิบเอ็ดตัวนี้เหมาะกว่าตัวม้าเหมาะไม่เท่า อุ้ยเหวี่ยงกับทีห้าเหวี่ยงกับทีห้าเอาไงเอาไง เอาไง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 โอ้โห บอกแล้วว่ามันก่อนพี่มันตึง ทีห้าก็มาดิครับ เอ้ย พลาดพลาด นี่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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยโชนโชนโชน นี่นี่นี่ เป็นไงเป็นไง บอกแล้วว่าสัตว์ ว่ารถพี่มันตึงน้อง ไอ้น้องพี่บอกแล้วว่ารถพี่มันตึงสัตว์เลี้ยงพี่มันโหด ชาว สวยๆครับเก้าแต้มครับ เย้ พี่ปู สวัสดีครับมันกรครับมันกรพี่ปู เชิญพี่ปูมาเล่นด้วยนะตอนเนี้ย เรามาดูความโหดของพี่ปูกันนะฮะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะมารับชมฝีมือของพี่ปูกับผมเลยดีกว่าเอาตัวไปเลยนะฮะอืมพี่ปูให้พี่ปูแซงไปก่อน เดี๋ยวผมตามไป นี่ดิคริเทิร์นมา โอ้ยเสลียงมังกรนะฮะสกินไอโซตึงๆครับตึงๆโอ้ยแรงแรงครับแรง นี่ว่าไม่ข้ามแล้วนะ แรงครับแรง โดดมาครับ อี ซี ยู เข้าไปครับ เสลียงมังกรครับ รถสกินไอไอโซสกินมังกรครับอืม พูดได้คำเดียวว่าตึง มาครับมา โอ้โห อี ซี ยู ดีเลยอะไม่งั้น ไม่งั้นแสงแล้วเนี่ย โอ้ยโดนพี่ปู แสงตึงๆเลย โอ้โหหมดหล่อเลยมังกรเรา เน่พี่ปูจอดให้ด้วย เอาเรื่องเอาเรื่อง มาครับไอโซปะทะ ที ห้า ทีหนึ่งนะพี่ปูใช้ ที หนึ่งนะครับส่วนคุณก้องใช้ไอโซและผมไอโซนะฮะ วี เอส ที ห้า ดูว่า ทีมใครจะชนะกัน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็มารับชมเชิงความตึงกันเลยนะฮะ สัตว์เลี้ยงของเราสนามนี้ก็มอนะ และรถก็มอครับผม แต่ประเด็นคือไม่รู้ไหลวิ่งครับ โอ้ยตบทีห้าได้ไหม โอ้ย ไม่น่าเลย โอ้ยเล่นไหลผิดครับอันนี้ไหลมั่ว โอ้ยพี่ปูนี่ก็เอาเรื่อง ที่หนึ่งนี่ไม่พลาดเลย โอ้โห โคตรตึง มันจัด ผลสรุปเป็นเอกฉันท์ครับผม ทีมเราแพ้ฮะที่ห้าชนะ พอลู่รอตามหนุ่มรอ ได้เวลาเอาจริงแล้ว ผมเอาจริงแล้วนะ ผมเอาจริงแล้วนะ ผมเอาจริงแล้วนะครับ สู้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  สู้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  ป่าหน้าเค้ก เป็นไงเป็นไง บอกแล้วว่าผมเอาจริง ไอ้น้อง ได้เวลาโชว์ความตึงของมังกรแล้วครับ ขอบคุณสำหรับพี่ปูนะฮะที่ช่วยมา ดึงห้องให้นะครับ แล้วก็มาเล่นด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับพี่ปู ฮะ แพ้ <laughs> ไม่เป็นไร ที่หนึ่งก็พอครับ เรามาพูดถึงสัตว์เลี้ยงที่เราเพิ่งสุ่มไปนะครับใช้อยู่ประมาณ เก้าพันหกร้อย เพชรสุ่มนะ ก็ถือว่าได้มาแล้วนะ เป็นสัตว์เลี้ยงตัวที่ดีมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่โหดมากเลยแหละนะ เอ่อ ตัวนี้กับตัวม้านะครับ ถ้าให้ผมแนะนำผมก็จะแนะนำตัวมังกร ตัวนี้ดีกว่าตัวมะนิงมังกรนะครับ ตัวมันกือเนี่ยไส้เดือนเนี่ย ตัวนี้ดีกว่านะ เพราะใครที่เก็บในโตยากๆเนี่ย คือตัวนี้ถ้าเราใช้ในโตหนึ่งถัง มันก็จะได้ เอ็มแทง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลย ก็ถือว่าทำให้เราเก็บในโตง่ายเลยนะ ได้ทุกครั้งที่เราใช้ในโตนะครับ ก็ถือว่าดีมากเลยนะ ใครที่อยากได้และอยากจองก็สุ่มได้เลยนะครับ เดี๋ยวไว้เรารีวิวรถขับเอคันต่อไปกันเลยดีกว่า ส่วนวันนี้ก็มารีวิวสัตว์เลี้ยงตัวมังกรตัวเมตาเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะ เดี๋ยวไว้เจอกันขอบคุณครับที่มารับชม และก็ขอบคุณสำหรับคุณกอง และก็พี่ปูด้วยนะครับ ที่ช่วยมาดึงห้องนะครับ ในการลงแรงเล่นตึงๆให้ทุกคนรับชมกัน เดี๋ยวไว้เจอกันครับผม ขอบคุณครับ